สวัสดีครับเพื่อนๆซินเจียยู่อี่ซินนี้งวดใช้ ก็สวัสดีวันตรุษจีนนะครับ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะครับ ปีนี้ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ทำอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างเลย ครับ เข้ามาสู่เกมวอลก็สำหรับ EP นี้ ก็เป็น EP ที่ผมจะมาเปิดกล่องกิจกรรม น่าจะเป็น EP สุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ 20 ชั่วโมง ก็จะหมดกิจกรรมนี้แล้วนะครับ ก็ รอขึ้นกิจกรรมใหม่ ตอนนี้เหรียญโทเค็นนี่ผมก็ในกล่อง 100 ผมก็สะสมมาที่ 1,300 แล้วครับ ส่วนกล่อง 150 นี่ก็น่าจะเปิดได้ประมาณแค่ 3 กล่องเอง ขาดอีก 25 เหรียญถึงจะเปิดได้ 4 กล่อง โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาร่วมลุ้นกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับกล่องแรก ไปกันเลยครับ 13 กล่อง เดี๋ยวไปทีละกล่องแล้วกันนะครับ เปิด 10 กล่องเลยนี่เหมือนจะไม่ค่อยลุ้นอะไรเท่าไหร่ เอาละเอ้ย อยากได้ฟับเนี่ยอีกสักหนึ่งอะครับ ปั๊บ อ๋อ มันเป็นชิ้นส่วนเนาะ มันไม่ใช่ตัว อันนี้ก็ได้พลขับมาครับ เอาไว้ใช้เลย พลขับของอีริบัส กล่องที่ 2 ครับ 100 โทเค็น ก็กำลังจะหมดซีซั่น เอาเป็นปืนแก๊สได้ไหมเนี่ย เอาละสะสมไปอีกหนึ่งเบนนี่น่าจะเป็นปืนขนาดหนักใช่ไหมครับ ขนาดหนักผมมีกระบอกเดียว ถ้าได้อีกสักหนึ่งกระบอกก็จะดีครับ ครับ กล่องที่ 3 ไปครับ เปิด 5 กล่องจะได้รางวัลการันตี ผมเอาเป็น50 โทเค็นได้ไหม ว่าได้พลขับมา พลขับเจ้าตัวนี้นี่ผมมีแล้วล่ะ ได้พลขับเบิร์นมาอีก กล่องที่ 4 ครับ เดี๋ยวดูครับจะเป็นอะไร ชิ้นส่วนเจ้าฟ้า ผมเอาเป็น เซลล์พลังงานดีกว่ามั้ง อ๋อ ชิ้นส่วนเจ้าฟ้านี่ก็ผมมีใช้แล้วละ ไปครับ กล่องที่ 5 กล่องที่ 5 นี่ก็เป็นชิ้นส่วน โรบอทกับปืนครับ ไป เอา โอโรชินี่ผมก็ไม่ต้องการแล้วล่ะ มี 2 ตัวละ กล่องที่ 6 อันนี้น่าจะเป็นกล่องรางวัลการันตีนะครับ เดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นอะไร ปั๊บ โชะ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  ปืนเหรอ ปืนกับชุดสี เอาเป็นปืนนี่ว่านะ อันนี้น่าจะเป็นปืนขนาดเบาป่ะเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อ ปานกลางผมมีอยู่1กระบอก ก็เป็น2กระบอกครับ เอาไปติดตั้งให้กับเจ้า อะไรนะ เจ้าเฟนเรียเหรอ เฟนเรียตัวมิลิเต็ดได้ครับ ไปครับ กล่องที่7เป็นชิ้นส่วน เอาเป็นปืนแก๊สดีกว่า เป็นชิ้นส่วนขนาดหนัก โอเค เปิด16กล่องถึงจะได้รางวัลการันตีไม่ได้ละ เหลือ6กล่องสุดท้ายละ ไปครับ ดูจะได้ชิ้นส่วนอะไรมา ไม่เห็นมีเป็นทองเลยนะ ผมก็อยากได้เป็นทองนะ อีริบัสกับ โอเค พัชเชอร์นี่ผมมีอยู่1กระบอกเองอะ ถ้าสะสมได้อีกสัก1กระบอก ผมจะเอามาติดตั้งให้กับเจ้าโอโรชินะครับ ไปครับ อันนี้น่าจะเป็นกล่องที่9แล้ว ชิ้นส่วน เอาเป็นชิ้นส่วนพัชเชอร์ดีกว่า ว่าโอโรชิ โอไปอยู่ริมนี้เฉย เอาละ กล่องที่10เป็นอะไรมาให้ลุ้น ชุดสี กับชิ้นส่วน เอาชุดสีเอาไปขายแล้วกันถ้างั้นอ่ะ มีแล้วนี่ เอาไปแปลสินทรัพย์ครับ กล่องที่11 3กล่องสุดท้ายสำหรับ100โทเค็น ปั๊บ เจอแล้วทอง ทองนี่มันต้องมาอยู่อันกลางสิ โอ้ ที่เดิมเลย เซลล์พลังงานก็ได้ครับ เอาไว้ใช้เลย กล่องที่12 2กล่องสุดท้าย เอา50โทเค็น โอ้โห นี่ผม13กล่องนี่ผม ได้พลขับมา3คนแล้ว3คนนี้ยังไม่ซ้ำกันเลยนะครับ อันนี้กล่องสุดท้ายแล้ว กล่องที่13ชุดสีอีริบัสแล้วกันถ้างั้นนะ เอามาขายเลยปะ มีแล้วนี่ ขายได้ต้อง 1,200,000 นะ หมด แล้วครับสำหรับกล่อง100ทีนี้ผมก็จะมากล่อง150ผมอยากได้ชิ้นส่วนเจ้า ฮาบี้ครับ5กล่องไม่ถึง5กล่อง ได้400นี่ก็จะเป็นรางวัลการันตีใช่ไหม เดี๋ยวผมเอาไปเปิดกล่อง 200โทเค็น ไปครับ อีก2กล่อง เป็นชิ้นส่วนปืน ชิ้นส่วนปืนอะไรก็ได้หมดแล้วครับ ไป ขนาดหนักก็มีหมดแล้ว ขนาดปานกลางได้ปานกลางมาดีกว่า โอเคครับ กล่องสุดท้ายของ 150 หมดแล้ว ว้าไม่มีอันนี้มาให้ลุ้นเลยอะฮาบี้ นึกว่าจะได้ฮาบี้มาลุ้น 6,000 โอ้โห เยี่ยมเลยครับ ถือว่าไม่เกลือนะครับ 6,000 เซลล์พลังงานนี่เก็บเอาไว้ใช้ยาวๆได้ เหลือ 125 นี่ขายไปอีก 25 ไม่ได้ละ ไปครับ กล่อง 200 โทเค็น ผมจะเปิดได้ 2 กล่อง ได้มาเมื่อกี้นี้แหละ 400 ปึ๊บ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 ไซเลนไซเลนไซเลน โอ้ไม่ให้ไซเลนซะด้วย นึกว่าจะให้เก็บไว้สัก ปืนขนาดเบานี้ผมมี 4 กระบอกแล้ว โอเค ได้ไปอีกหนึ่ง กล่องที่ 2 มาเป็นตัวเลยสิ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้าไม่มาเป็นชิ้นส่วนน่ะ โถ่เอ้ย อดอีกแล้ว ฮาบี้ไม่ได้ครับ เอาไว้รอลุ้นในกิจกรรมหน้า เดี๋ยวเผื่อจะมีเข้ามาครับ อันนี้ก็ได้ชิ้นส่วนไปครับ ขนาดหนักผมมีอยู่แล้ว 2 กระบอก โอเค หมดแล้วครับ ไม่สามารถจะเปิดได้อีกแล้ว เดี๋ยวผมเข้าไปดูดิว่าชิ้นส่วนนี่ ประกอบเป็นอะไรได้บ้าง ไม่ได้เลย ปืนก็ไม่เต็ม เจ้าฮาบี้นี่ผมมี 8,500 แล้ว อาวุธนี่ก็ อ๋อ อันนี้ผมก็ยังขาดอีกแค่ปืนขนาดกลาง ขาดอีกแค่ 500 ชิ้นส่วนก็จะได้ละ โอเคครับ พัชเชอร์นี่ขาดอยู่ 200 เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ 2,500 ก็อีกนิดนึงครับ เดี๋ยวเผื่อกิจกรรมหน้าจะมีมาให้ร่วมลุ้นในชิ้นส่วน 100 โทเค็นครับ เดี๋ยวทีนี้ก็น่าจะเป็นรอกิจกรรมหน้าแล้วครับ เพราะว่าไม่สามารถจะเล่นแล้วเก็บ อ๋อ นี่ยังมีอีก 50 นี่นา งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะได้มาเปิดกล่อง 150 อีกสักหนึ่งกล่อง โอเคครับ ร่วมลุ้นกันไป ก็สำหรับ EP นี้ก็มาร่วมลุ้นกันเท่านี้ครับผม ถือว่าก็ไม่เกลือครับ ได้ เซลล์พลังงานมาได้ปืนมาใช้ แต่ชิ้นส่วนหุ่นยนต์นี้ไม่ได้เลย โอเคครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ค่อยเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีนะครับ